วันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมเป็นประจำทุกวันก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ก็มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอชุมแพนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับผมได้มาซื้อนะครับมาถึงร้านเราเลยครับเมื่อวานนี้ มาสั่งซื้อนะครับเครื่อง ZT นะครับ ZT 155 พัดนะครับเครื่องคูโบต้านะครับ ZT 155 พัด แล้วก็หาง NT 141นะครับ หางตานก NT 141นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นระบบ4เกียร์นะครับไถเร็วไถเบา เป็นรุ่น6เพลา4เกียร์นะครับนี่ ลูกค้าก็ได้มาซื้อนะครับเมื่อวานนี้โทรได้มาซื้อถึงร้านนะครับ มาสั่งไว้ให้ไปส่งนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สั่งขุบนะครับขุบตีดินด้วยนะครับ ขุบนี่ลูกค้าก็เอาขนาด2เมตรนะครับนี่ เอาขนาด2เมตรนะครับผมนี่ขนาด2เมตรนะครับนี่ สั่งชุดนี้เลยนะครับ ราคาก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับ ทั้งเครื่องทั้งหางทั้งขุบนะครับ อย่างสวยนะครับ ZT 155ตัวเครื่องยนต์รับประกัน3ปีนะครับผม3ปีเต็ม ตาไฟหน้าก็เป็นระบบ LED นะครับรุ่นใหม่ LED สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ รองรับน้ำมัน B20 ได้ครับตัวนี้ก็141ก็วงล้อขนาด30นิ้วนะครับเล็บล้อ5นิ้วครับ30นิ้วเล็บล้อ5นิ้วนะครับผม บังโคลนมีบังโคลนยางแถมให้ด้วยนะครับนี่บังโคลนยาง ตานกนะครับ เกียร์ก็ เป็นเกียร์กลางนะครับเข้าตรงกลาง3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับเป็น4เกียร์ หางยอดฮิตนะครับ ถ้าหน้าลมๆก็ รุ่นนี้เลยครับ แนะนำรุ่นนี้เลย ตอนนี้ช่างเราก็ได้ทำการเติม น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ น้ำมันดีเซลผงกันสนิมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะมาลองเครื่องให้ลูกค้าเลยครับ ท่านพี่ จัดการเลย เดี๋ยววันอังคารนะครับวันอังคารหรือวันพุธนี่ครับเดี๋ยวส่งลูกค้าครับ อำเภอชุมแพเรานี้เราก็ประกอบรอไว้ก่อนครับ ไปตีเดอร์เธอเดียวเด้ออย่าขายนาเด้อ ของแท้เลย <laughs> หมูนั่งนั่งกันประจำ นี่นะครับเดี๋ยวลองให้นะครับ ตอนนี้ก็มาประกอบที่โกดังนะครับ เตรียมขึ้นรถ6ล้อไว้รอครับ ก็จะลองได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าโกดังเราก็อยู่ติดถนนใหญ่เหมือนกันครับ วิ่งเร็วมากไม่ได้นะครับเดี๋ยว พื้นมันแตกนะครับ พื้นปูนมันจะแตกนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถ6ล้อใหญ่นะครับ เตรียมส่งลูกค้า อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับ ตาไฟหน้าครับ เปิดปิดไฟสูงต่ำก็ได้นะครับตัวนี้ เสียงเครื่องก็นิ่มครับ ชุดนี้ก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับนี่ครับลูกค้าก็เอาขุบนี่ครับ ขุบ2 เมตรนะครับนี่ขึ้นรถไปรอครับ ขุบ2 เมตร เดี๋ยวก็จะเอารถไถ ขึ้นนะครับ ด้วย ขุบ2 เมตร ร้านเรานี่ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ โทรมาสอบถามหรือสั่งจองได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ก็ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ทางร้านเราก็ มาดูก็ได้นะครับมาดูสินค้าก็ได้สินค้าก็มีเยอะนะครับหรือว่าจะให้เราไปส่งให้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ หางนกก็ยังเหลือเยอะนะครับยังเหลือเยอะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ด้านในก็เหลืออยู่2 คันนะครับ NT 141 2 คัน ก็หางสยามคูโบต้านะครับแล้วก็มี นี่ครับหาง ตอนนี้ก็ด้านหน้า ก็มี NT 16นะครับเนี่ย D16 ตัวล้อใหญ่ครับ ขนาดล้อ32 นิ้วเรียบล้อ5ครับนี่ยังเหลือเยอะนะครับตานกเรา141ครับนี่สินค้าครับมีเยอะครับ หางบิ๊กจิ๋วก็มีครับ ขนาดวงล้อล้อนี่ก็ขนาดตัวนี้ก็เป็นล้อวงล้อเข้ามาใหม่ครับวงล้อ28 นิ้วนะครับเล็บล้อ5วงล้อ28 นิ้วเล็บล้อ5แล้วก็มีวงล้อ28 นิ้วเล็บล้อ6นะครับ เล็บล้อ6ก็มี สนใจตัวไหนก็โทรมาได้ครับ สอบถามได้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ